ตาโหลด
ตี
มาตาโหลด
โอ้ยไม่เลย
โอ้ เนียนดี
ล้มเฉยที่บาด เดี๋ยวล้มไป
ผมว่ายังสตันอยู่ที่ผมอ่ะ
ล้มล้มล้ม เราอยู่ในโลกนี่แหละ ขับรถข้างหน้าได้จำไม่ได้เดี๋ยวจะบอกเด้อเวลาขับเนี่ยขับรถข้างหน้า เรามองจะให้มันวิ่งมาหาป่าเราอย่างนี้เนี่ย อ่าซ้ายปล่อยขวาปล่อยนี่แหละแค่นี้เอง นะ โอ้ยขับง่ายมากเลย เห็นไหม ซ้ายปล่อยเงี้ยไปไอ้คุณดูรอบรอบหนึ่งได้คุณดูรอบหนึ่งได้ เออเดี๋ยวแล้วก็เลี้ยวมา เลี้ยวมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี่ เออนี่นักเรียนดูไว้นะเนี่ยบนอย่างนี้นะดูไว้เด้อ อย่าให้มันหลุดขึ้นออกไปเด้อ
พี่แซ่
ของคอมพิวเตอร์
เนี่ย
เงินทอนรอดอ
ไม่ไปหรอก ง่ายๆแค่นี้เอง
จังเลยล่ะท่าน
ไปถ่ายแล้ว
อ่ะนะเราผ่อนแค่นี้ก็ได้เด้อผ่อนลงมาเบาๆก็ได้นี่ผ่อนเลยนี่นี่
ยามที่เช้าก็กดนี่ลงตอนนี้ไอ้ถ่ายอยู่นี่
โอ้ดีมากเลย
ฮะ
มันเป็นสีเขียวก่อนเด้อ
สบายโกเลย
หมอนยังไอ้แบงค์ไอ้
ขับเนียนมากเลยง่ายมากเลยเดี๋ยวติดกล้องเว้ย
กดติ๊กตัวนี้ลงกดติ๊กลงก็คือ
ไปตามภาษาล่ะแบงแบงเอาไหม
ไปทำภาษา
เอามาแบงมา ฮะ
กวนเลยบ่อ้าว
เออติดตาม
หุ่นหุ่นหุ่นไทยพุ่นเนี่ย
ถ่ายหุ่นสูงวะ
แม่หุ่นเครื่องบินเครื่องบิน
โอ้สูงดีเลยนี่นี่ปิดเครื่องนี่นี่
เออหูแล้ว พี่แต่
เครื่องนี่นี่
ที่แน่ๆเราไปดอย
โอ้บ่เห็น
เครื่องนี่นี่
มืดติ๊บ
นี่ไหม
เฮ้ยอ่านปิดเครื่องอ่ะ
กล่องวิดีโอวะเนี่ย
เออ
มาจากไหน
ไอ้เมีย ปิดเครื่องตัวเนี้ย
ซูมภาพตัว
อันนี้ปิดเครื่องนี่นี่
อ่าปิดเครื่องนะปิดเครื่องอยู่นั่น
โอ้น่ะร่อนเฉยนะ
งาม
เจ๋งเหรอ
รับปิดลงเลยกล่องเลยครับ
เออใช่
เห็นอยู่ว่าน่ะ
ด
เนียนเนียนี เปิดเครื่องแล้วก็เลี้ยว ลงไปแล้ว ไอ้บักเนียน
ถ่ายเฉียงเลยอะ
แต่
ได้บ่วะได้บ่วะ
มันคือบ่ตรงกันเนี่ย
ได้บ่วะ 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 มึงมาหาฮอดเฮาบ่ดิ
ครับครับ
กูกูขับกล่อง
ถอยถอยเอาอยู่หลังกูดับครับดับครับ
อืมคือว่าสิคือว่า
เอาใครจะขึ้นต่อ ครับ อืมบอกเขาด้วยซ้ายปล่อยแล้วก็ว่าเข้าไปอย่าให้มันออกรัศมีมองอยู่ที่เครื่องนั้นไหม
อ้าวพอมันฟัง
นี่เห็นป่ะ
อ่าเอาวิทย์มา
เอาละครับ
วิทย์มากี่นาทีแล้วนะ
ใช่ลิง ลิง
เออนาทีเดียวโอเคเหลือเฟือเหลือเฟือ
ใช่ใช่ใช่
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยอย่างนั้นนะปล่อยเลยเอาคืนมา โอ้ยเสียว <laughs> เอามาเข้าไปใหม่จับเข้าไปใหม่อีกสักรอบนึงเข้าไปหาพี่เขาอีกสักรอบนึง
ดีก็บักอาม เอิ้นเรา
เอ้ยเก็บ
ดีก็บักอามกับกูละ
เออ เออพาเขาขับเออให้มันเสียงตรงๆสักก่อนวันนี้ดีไม่ค่อยลมเท่าไหร่เนาะข้างบนอ่า
เออทาลมนี่บาเซต
อ่า
เหมือนมือเลี้ยง
ลมบอก ครับลมบอกเออคือโอ้ลมแรงลมแรงดูอากาศจิตรู้เลย
ว่า ว่าสู่หรอกมือเลี้ยงน่ะล้มน่ะพัดเกือบปิวเลยเครื่องน่ะ
โอ้ข้างลมข้างบน
ใต้ไผ่ ใครอยากดู
เอาไหมไหมจอบมาอีกไหม
อืมครับ
เอาจอบไปหาพี่เขา
อ๋อว่าได้
หาพี่เขาดูเรียกน้องเข้าไปด้วยเวลาได้ที่แล้วเรียกน้องเข้าไป
อืมไอ้แกบอกเลยอ่ะ
เดี๋ยววันนี้วันหลังจะทำสายให้เดี๋ยวสายบังคับต้องยุบมาเลยจะได้ไม่ดึงไปดึงมายาก
ปวดหลอกมึงซื้อนี่แหละ เบิ่งมึงลองมือมึงมานี่ดู
รู้แล้ว
ใส่เลยเต็ม
สายเทรนเนอร์นะครับมาใส่น่ะ
ฮะ
เอาสายเทรนเนอร์มาใส่เลย
เออเดี๋ยวเอาสายทินเนอร์มาใส่
ไหนกลับ
ดูแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการ
ได้ละได้ละได้ละ
ดูมีวิธีการต่อละ
ปล่อย ลิง
อ่า
ครับครับมันมันจูห้องสองตัดตัดแป้นแล้วครับ ดีตัดบอดี้
อ๋อตัด body
เดี๋ยว
บอดี้ลำมันแล้วครับ
เออ
อุ้ม
เอาอุ้มเลยเขาเสร็จหมดละห้องหนึ่งเขาเสร็จ
ลิงไว้ คันที่ตรงน่ะ
อ่า
อ่าลิง
ครับผมผมเหลือ
ลิงลิงลิงคันที่ตรงน่ะ
เหลือแต่
ไม่ใช่กลับไป
ตรงลำมันแล้วก็ปีกอันนึงแล้วก็แล้วครับว่ามันน่ะผมผมตัดเลยเลยครับปีกนึงนะครับ
ลิง
โอเค
ก่อนในอุ่นๆก่อนนะ
ได้ไหม
ตัดนี่ครับต้องหนีดาวละ
เข้าใจไหมเป็นไงดีไหม
อ่ะ
ไปได้ไหมอ่าคนต่อไปมาวิทย์มา มามามาใจหายใจก่อนกันนี้จากที่แล้วไปหาพี่เขาหน่อยไปหาพี่เขา ไปหาพี่เขาจะได้คุ้นเคยไม่เป็นไรลูกไม่ตกพี่เขาจะคอยดูแลอยู่ พี่เขาจะรอดูแลอยู่
โอ้ยังดอกเอ่ะ